ที่วิทยาศาสตร์เขาเรียนทั้งนั้นเลยที่ว่าเนี่ย ทำไมนักวิทยาศาสตร์หรือว่ากลุ่มที่เรียนวิทยาศาสตร์ จึงไม่สามารถเอาพลังงานนี้มารักษาตัวเองได้ ใช่ไหมครับ เมื่อลุง เอาพลังงานนี้มารักษาตัวเองของตัวของลุงเองได้หมดแล้ว 100% แน่ๆตรงนี้ครับ ก็อยากจะรักษาผู้อื่นร่างกายผู้อื่นรวมทั้งป้องกันไว้ด้วยเห็นไหมครับ เนี่ยเป้าหมายของลุงรักษาใครก็ได้พลังงานบริสุทธิ์ นะเพราะว่ามัน ที่นี่เป็นศูนย์วิจัยพลังงานรัก ที่นี่นะครับ เป็นศูนย์วิจัยเป็นทางการนะครับชื่อทางการนะครับศูนย์วิจัยพลังงานบริสุทธิ์รักษามนุษย์ และสิ่งแวดล้อม อนาคตมันเป็นไปได้สูงมันจะมีคำพูดต่อไปนี้ด้วย แต่ยังไม่ใช้นะเล่าให้ฟังก่อนก็ได้ใช้เมื่อไหร่ก็ได้ที่ว่าเนี่ย ถ้าหากว่าการแพทย์ปัจจุบันเอาไม่อยู่ที่นี่ รับที่จะให้ประมาณนั้นอย่างเงี้ยใช่ไหม นี่หลังมาหมดแล้วรับรองได้เลย ถ้าขึ้นประกาศเมื่อไหร่ก็โหเลยนะครับ เพราะว่าการแพทย์ปัจจุบันเนี่ย มันล้นไปหรือเปล่าล้นโรงพยาบาลล้นหมอเหมือนก็น่าสงสารหมอจังเลยก็ผลิตกันจังบุคลากรทางด้านการแพทย์ นะสถานที่ก่อสร้างกันจังเหมือนกัน แต่ ทำไมถึงเรื้อรังจังมันไม่คิดอย่างที่นี่ครับไอ้ตรงนั้นต่างหากที่ต้องทำยังไงจะให้น้อยลงน้อยลงเป็นลำดับลุงก็บอกว่าพลังงานบริสุทธิ์นี่นะครับที่จะมาเยียวยารักษากันและกันให้อย่างสมบูรณ์และบริบูรณ์โอเคนี่คือเป้าหมายของลุงเมื่อเวลาค้นพบพลังงานที่บริสุทธิ์แล้วมันมีประโยชน์มากมายมหาศาลก็ จริงๆมันอยู่ในตัวของทุกท่านนั่นแหละ นะ พลังงานตรงเนี้ย แต่มันทำไมไม่ทำงานน่ะ เพราะฉะนั้นต้องเวลาเป็นองค์ความรู้ถ่ายทอดถ่ายเทไปก็อยากให้เข้าใจตามไปด้วยก็ไม่ถึงกับให้จดให้จำเป็นแพ็กเกจ ไปสอบเอาคะแนนนู่นนี่นั่นเอาใบนู่นใบนี่มารองรับรับรองก็ไม่ใช่ถึงขนาดนั้นนะครับใช่ไหมครับแล้วก็ไปตามเกิดตามมีตาม เท่าที่สติปัญญาและเวลาจะเอื้ออำนวยให้นะครับโอเคนะอ่ะต่อไปนี้ก็ถือโอกาส กล่อมเลยละครับ